5 4 3
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มีละครมานำเสนอ 3 เรื่อง 3 รส 3 สไตล์ไม่ว่าจะเป็นพระเอก พระเอกตบท้ายด้วยนางเอก ลุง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 มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ฮ่า โอ้ยว่าจะมาหาอะไรดูซะหน่อยเนี่ย
มาหาอะไรดู
เออ
ดูอะไรล่ะลุง
หาละครดูสิเห็นเขาบอกจะมีละครใช่ก็ได้ฮ่า
หาละคร ใช่ลุงนี่กำลังจะฉายเลยลุง3 เรื่องในวันนี้นะ
สามเรื่องดูฟรีทั้งนั้นให้ลุงดูเห็นเก้าอี้นานแล้วโอ้โหดูฟรีใช่ไหม
ใช่ นั่งเลย ไม่เนี่ย เรื่องละร้อย ไม่แพงไง
เรื่องละร้อยเลยเหรอ
ไม่แพงอย่างที่คิด
แพงกว่าที่คิดไปเยอะเลย โอ้โห
ว่าแต่ลุงมีเงินจ่ายไหมเนี่ย
โอ้ดูถูกเรื่องเงินนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียว
ไม่พูดถึงได้ไงลุงเรื่องเงินนี่เรื่องใหญ่อยู่นะ
เอ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงลุงนี่มีเงินมีเงิน
โอ้มีเงิน
โอ้โห ลุงเพิ่งไปขายที่มาดูเป้าลุงตรงนี้
ที่ดิน
เป้าที่นอนเนี่ย
เฮ้ยขายที่นอน แล้วมันจะไปนอนที่ไหนล่ะ
ว่าจะไปนอนกับเมีย ที่พัทยานู่นน่ะ
นอนกับ วิวดีมากเลยที่นั่นอ่ะ
วิวดีเชียวแหละ
โอ้โห
ด้านหน้านี่ติดทะเลยาวไปยันนู้น
โอ้โหเห็นภาพลุงเห็นภาพ
ด้านล่างนี่ติดภูเขาสูงไปนู้น
โอ้โห
ตัวบ้านนี่ติดธนาคารไม่นานแล้วเนี่ย
เห็นภาพ ทำไมไม่ซื้อให้มันหมดไปแล้วไปติดไว้ทำไมธนาคารน่ะ
ต้องค่อยๆผ่อนไงทีละห้องทีละห้องทีละห้องไป
โอ้ตอนนี้ผ่อนถึงห้องไหนแล้วลุง
ในห้องน้ำห้อง
ผ่อนได้ห้องน้ำทำไมไม่ผ่อนห้องนอนก่อน
สิ ห้องน้ำมันสำคัญที่สุดแล้วในบ้านน่ะ
สำคัญยังไง
เอาเวลาปวดขี้ นู่จะไปขี้ข้างม่อนในห้องนอนเลยไปละ
เออเนาะ แล้วเวลาลุงนอนลุงนอนยังไงล่ะ
เฮ้ยก็หัวนุ่นชักโครกไปเลยอัดกัน3-4 คนไปนั้นนะ
น่าอนาถเนาะ
ไปดูเรื่องแรกเลย
ลุงจะดูเงินยังไม่จ่ายเลยเนี่ย
จะเอาอีกเหรอ
เอาสิ
เอาจ้าของฉันบอกกล้าให้
เงินไม่มีเนี่ย ทีนั้นเราบอกว่าเป๋าตรงไม่ให้
เข้าถุงแน่นอนนี่ดูเงิน
โอ้ เงินนะ
งั้นไอ้ไรนู่เอาไป500เลย
500ให้ติ๊บ
เป้าถอนมา200สิ
ต้องทอนด้วย
ขี้โกงอะ
ต้องทอนด้วยเหรอลุง
ถอนที่นั่งแค่300เอง
นี่ลุงมาดูเป็นคนแรกนะลุงหนูยังไม่มีตังค์ทอนอ่ะ
ไม่มีตังค์
ยืมสัก200ทอน
เราเป็นคนรวยไงเป็นคนใจดี
ใช่ลุงเป็นคนรวยใจ อะไรอ่ะ
นะ200ออกมาจริงๆเลย
เห็นชัดเลยลุงอ่ะหนูทอนลุง 200ค้างไว้
อ๋อที่ค้างไว้ 200โอเคที่สุด
200 ทีนี้พบกับเรื่องแรกเลยเรื่อง
เฮ้ยไอ้หนู
อะไรลุง
ให้เงินลุงครบแล้วใช่ไหม
พอแล้ว200ถูกต้อง
อ๋อถูกไอเรานี่แม่งโคตรฉลาดเลย
พ บกับเรื่องแรกเลยพี่มากพระโขนง
ถูก
ปิดไปเถอะจ้า จะไปเต้นอะไร เป็นพระเอกเข้มแข็งเลยสิ
กำลังมันเลยทำไม
ไม่มันเลย
เมื่อกี้บอกพี่มาร์คพระโขนง
พี่มาร์ค
ไอ้หนูนี้ก็ต้องชื่อมาร์ค เฮ้ยไอ้หนูชื่อมาร์คใช่ไหมวะ
อ๋อครับ จริงเรียกผมว่ามากก็ถูกครับ
ใช่ จะให้ลุงเรียกว่าอะไรวะ
เรียกแบบภาษาฝรั่งเศสเลยเรียกมวัก
นี่
อะไรนะ
ได้ยินไม่ชัดได้ยินไม่ชัด
มาร์ค
แล้วลุงมีชื่อไหมครับ
ลุงมีสิ โอ้ลุงนี่ชื่อสมาน
หนูก็มีชื่อหนูชื่อ
ไม่ได้อยากรู้เยอะไป
เหรอ
เดี๋ยวก็เต็มกกหูลุงหรอก
นึกว่าจะอยากรู้ชื่อ
ไปไงมาไงแล้วเนี่ย
ผมไปส่งพ่อมา
พอไปส่งพ่อที่ไหน
อ๋อไม่ไกลครับอยู่สหรัฐอเมริกาละตินนี่เอง
ไอ้เป็นนอก
เราคิดว่าอเมริกาไหนอเมริกาละตินโอ้
นอกเหมือนกันกับลุงนี่เลย
ผมออกทหารมาแล้วเนี่ย
ออกทหารมาถูกไล่ออก
เปล่าเป็นทหารมา2 ปีแล้วเพิ่งได้ออก
โอ้เลิกคิดว่าถูกไล่ออก
มีพี่น้องอยู่16 คนอยู่พระโขนง
พระโขนงนะ
มีเมียหนึ่งคนท้องด้วย
มีเมียท้องด้วยลูกไก่คอดเราสิ
ท้องเสียลุง
โอ้
ผมว่าจะพาไปหาหมอ
ไปหาหมอ โอ้ยคนรักลูกรักเมียนี่ลุงสนับสนุนเลยแหละ งั้นเอาไปเลยเนี่ย20 บาทไปซื้ออีโน ให้เมียกินซะนะ
ท้องเสียกินอีโน่ด้วยเหรอ
ขายดิ เชื่อลุงนี่ลุงเป็นหม้อลุงเรียนมา
งั้นผมกลับก่อนนะ
ก็ไปหาเมียกลับหาเมียที่พระโขนง
เดี๋ยวลุงตังค์ไม่พอค่ารถลุง
ไม่พอค่ารถ งั้นเอาคืนมา20ไป100
ไอ้นี่มันรวย
ลาละลุง
โอเคไม่เป็นไร
จบไปแล้วค่ะเรื่องพี่มากพระโขนง
จะมัวหรือเปล่า มันจะจบยังไงล่ะเฮ้ยพี่มากพระโขนงเนี่ย
แต่ไม่จบได้ไงลุง
แม่พี่มากยังไม่ไปห้าเมียเลยเมื่อกี้เนี่ยบอกจะไปห้าเมีย
ก็จบแล้ว
จบยังไงบอกมาสิ
พี่มากพี่เขามีกี่คน
16
พี่มากไหม
มาร์คคือเฮ้ยพี่มาร์ค
เขาจะไปไหน
ไปห้าเมียที่พระโขนงไป
รวมกัน
พี่มาร์คพระโขนงโอ้โหถูกต้อง
ลุงนี่ฉลาดนะ
โคตรฉลาดเลยยุ
พบกับเรื่องต่อไปเลยลุง
เรื่องต่อไป
พระเอก
จัดมา
ขาว
ขาว
สไตล์ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเอามันมาให้ลุงดูเดี๋ยวนี้เลย
คู่กัน
โอ้กำ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
นั่งทำอะไรวะ
แต่ใจจริงปลาไม่กินเหยื่อ
ตกใจไข่แกเนี่ยมันเลยไม่กินเยื่อ
ลุงไปยุ่งอะไรกับนักแสดงแล้วนี่นั่ง เขาให้นั่งดูชอบไปแสดงกับเขาจังเลย
แม่คนนี้โหดเว้ย
โหดเล่น
เฮ้ย หาคู่กรรม นี่ก็โกโบริโกโบริใช่ไหมเนี่ย
ให้
เออ
ให้
ให้เออให้
ให้
เออให้นั่นแหละ
ให้
หมากับสุนัขกำลังจะกัดกันแล้ว
เอ้าอยู่ได้
ผมเซ็งจริงเนี่ย
เสียงอีกแล้วเหมือนไอ้เมื่อกี้อีกแล้วเนี่ย
อีแป๋วอ้อมใช้ซื้อกับข้าว
เฮ้ย
เนี่ย
แป้วมีใครวะ
อังสุมาลิน
อ๋ออังสุมาลินชื่อเล่นชื่อแป้ว
ให้
โอ้
ให้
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 เห็นมันอันนั้นก็ขยี้จังให้อย่างเดียว
อีแป๋วอ้อมใช้มาซื้อกับข้าว
เออ
ไม่รู้มันกินอะไรนะกันหนา
โอ้ยเราต้องดูแลเขาหน่อยสิเฮ้ย
แล้วก็สั่งมาซะมืดเชียว ร้านค้าปิดหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้ไปซื้อที่ไหนมันเลย
น่าสงสารวะ
ผักจ้าผักไม่ว่าจะเป็นเจ้าอมกวางตุ้งผักบุ้งมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมเชโยโหฮิว
เออไอ้หนุ่มงั้นเอาโหยิ้วให้ลุงทุ่ง
ลุงโหหิวมันชื่อกรเขา
โอ้เลอ
ผักที่ไหนมันชื่อโหหิว
ไอ้หนูบอกลุงดีๆก็ได้
แม่ค้าขายอะไรเนี่ย
ขายผักจ้า
ไม่ต้องตีตลอด
มีอะไรมั่ง
โอ้มีหลายอย่างยาวเลยจ้ะ
เอาโจมกำนึง
โอ้โห กูรู้มึงจะยืมเงินลุงใช่ไหมเอาไปเลยเอา20แล้วอมกำนึง
20 บาท
ไม่ต้องทอนนะ
เดี๋ยว รองเท้าสวยดีนี่ขายกูเท่าไหร่อ่ะ
เอ๊ะยังจะเอารองเท้าอีก
ขายผักมันต้องขายรองเท้าอะไร
ขายกูเท่าไหร่กูจะเอา
เอาไม่ขายบอกไม่ขายทำไมอ่ะ
อยากได้ อยากได้อยากได้ให้แป๋ว
บ้าไปแล้วกูรีบอยู่
อยากได้ให้แป๋วขายกูเท่าไหร่จะซื้อ
แหมไอ้ฉันก็ใจดีแล้วนะ คุณกันเองแล้วกันหนูให้500
ไม่ขาย500
ลุง
กูรู้แล้วไอ้นู่ ฮะไปฟาดอีแป้วใช่ไหม
เอาข้างนึง
เดี๋ยวรองเท้าอะไรขายเป็นข้าง
ไม่เอาใส่พังเป็นข้างไป
ค้างเดียว
โอ
พอเพียง้ เอา
ไอ้ฉันก็ใจดีอีกแล้วนะ
อีเปี่ยวมึงจะใส่ยังไงวะ
สงสารแถมเป็นคู่เลย
ปาดครึ่งใส่นะ
ไปแล้วนะจ๊ะ
โจมกำหนึ่งรองเท้าคู่หนึ่งไปนะเดี๋ยวอีแป๋วมารอนาน
เดี๋ยวลุงไปส่งเลย
จบแล้วค่ะเรื่องคู่กับอะไรลูก
เฮ้ย
จะบ้าหรือเปล่า
จะบ้าอะไร
อันนี้มันจบไม่ได้แล้วแหละ
ทำไมจะจบไม่ได้
มันจะจบยังไงมันคู่กรรมยังไงเมื่อกี้เนี่ยโคตรมั่วเลย
ก็เมื่อกี้เขาซื้ออะไรก่อน
หรือจะอมสิ
ชะอมขายเป็นกำ
เป็นมัดแน่นอน เป็นกรรมแล้ว
แล้วเขาซื้ออะไรต่อ
ซื้อรองเท้ามันซื้อคู่เดียวมันซื้อข้างเดียว
แล้วเขาแถมเป็น
เป็นคู่ว่าเฮ้ย
รวมกันเป็น
กำคู่สิมันซื้อจะอมก่อน
ลุงก็กลับคำสิ
ว่าคู่กรรมแม่งโคตรฉลาดอีกแล้วลุง
ใช่ลุงนี่ฉลาด
ถึงผีกูมั่งนะ
ต่อไปนะลุง
นะ
พบกับนี่เลยผู้หญิงแสดง
แล้ว
หุ่นนี่เลย
อย่างนี้เชียว
นาฬิกาตาย
เฮ้ยตายหรือเปล่าวะ
ตายใช่ไหมลุง
สิ
ถ้าอย่างนั้นพบกับเรื่องนี้เลย
เรื่องอะไรวะ
แก้วลืมลัง
แก้วลืมลังเดี๋ยวคอยดูนางเอกมันจะชื่อแก้วนะมันจะถือลังมา ยังไงยาว ไหนบอกนาฬิกาสายวะ
เขาบอกว่านาฬิกาตาย
ไอ้หนูชื่อแก้วใช่ปะ
หนู ชื่อแก้ว
ว่าแล้วไง
โอ๊ยว่ามันเป็นนางเอกได้ไงวะเนี่ย
รู้สึก มันจะเลอะเทอะยังไงก็ไม่รู้เฮ้ย
หนูอะ
นู่เป็นไร
อย่าบอกนะ
ลุงก็กลัวมันเหมือนกันเว้ย
มันลืมบทนะสินะ มีแฟนอยู่หนึ่งคนมีแฟนด้วย
มีแฟนหนึ่งคน มีใครเอาแกด้วยเออ
เยอะเลย
เยอะด้วยเสน่ห์แรง
ปวดหัวอะ ก็เขี่ยหนูเจ็บ แล้วเขาก็จากหนูไป
เดี๋ยว แม่
แล้วเขาเข้ามาได้ยังไง
ลุงเอาค่ากันไหมเนี่ยเมื่อกี้นะ
หนูไปไม่ได้
ไปได้แต่เอาลังเนี่ยไปด้วย
ไม่รู้จะไปยังไง
เอ้ยลำบากใจจริงๆ
ช่วยด้วย สงสัยเรื่องนี้จะนาน
ใครก็ช่วยไม่ได้แล้ว
พบกับเรื่องต่อไปเลยดีกว่าโหดเร็วดี เรื่องนี้มัน
ไปได้เอาไปด้วยเอาไปด้วย
โหด
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะลืมเอ้า
เฮ้ยสง
ว่าไงติง
เอ้ย
ไอ้ชี้มาหาเรื่องเหรอ
อีกแล้ว
แล้วชีมอยู่ไหนวะ
ไม่อยู่เนี่ยรู้ช้า
รู้เลยอ่ะ
คันนึง
พอแล้ว พอ ลุกขึ้นมามันจบแล้วลุงแก้วลืมรังกับโหดเร็วดี
ฮะ จบอีกแล้ว
จบไปแล้ว
โอ้
มันลืม
นี่ไง มันลืมไว้จนได้เนี่ย
เรื่องสุดท้ายโหดเร็วดีเป็นไงสนุก
สนุก
ใช่ลุง
สนุกเอาอีกทีดิ
อะไรลุง
เอาอีกรอบเอาไอ้ชุดเดิมเนี่ยที่เล่นตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อยากดูภาคสองต่อ
เอามาเอาคนเดิมเลยนะ
ให้ คนเดิม
เล่นแบบเดิม
เล่นแบบเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
โอเค
จัดไปโหดเร็วดีภาคสอง
เอามันมา
โอ้โหได้ตังค์เลย ลุงมีท่าดูหนังพิเศษเหรอลุง
ใช่ดูนั่ง
เฮ้ยสง
ว่าไงติง
ไอ้ชี้ไม่จบอ่ะ
งาฉีมอยู่ไหนวะ
ไอ้กูไม่จบแล้ว
อยู่นี่แหละ รู้ช้า
รู้เลยอ่ะ
กูก็รู้เหมือนกัน ไอ้ ทีเนี้ยรู้ใช้อะ
รู้เลยอ่ะ
ปิดบัญชีแค้นจบไหม เอาไปไหนล่ะเฮ้ย เฮ้ยกลับมาทำไม
หนูเมาแล้ว
เอาไปทำไมแล้วหลังนั่นน่ะ
หนูต้องนอนในแล้ว
ไม่ลืมแล้วล่ะรีบกลับไปเลยนะ เฮ้ยไอ้หนูเฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เนี่ยจำไว้นะทุกคนนะเวลาเข้ามากรุงเทพอะระวังถูกลอกด้วยสวัสดีครับ จบแล้ว